สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ากับพี่เขี้ยวเพชร <laughs> ดูทำไม่ให้ออกค่ะ ไม่ให้ออก ตามออกนอกบ้าน เรายังไม่ให้ออกเนาะ พอดียังหนีหมาไม่ทันด้วย ให้น้องโตอีกนิดนึง นี่ค่ะ เราจะมาดูนะคะ สวนบอนเราค่ะวันนี้ มาดูการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ พอดีลมแรงแล้ว เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เต็มตัว เราก็เลย ท่อ PVC อ่อนไปเนาะ เราแบบไม่ได้เก่งอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันมีขายที่ห้างที่มี นี่ค่ะ จัดมาแล้วค่ะ เมื่อคืนปั้มกันมืดเลย <laughs> ปั้มยันเกือบ2 ทุ่ม ใส่ผิดใส่ถูก ใส่อันนี้ถอดอันนั้นใส่อันนั้นถอดอันนี้ แล้วก็ได้สำเร็จขึ้นมาโครงแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ไขน็อตแน่น <laughs> เห็นเขามีไขควงมาให้ครีมมาให้เราก็ไม่รู้เนาะ ใช้มือหมุนอยู่นั่นแหละ มันต้องเสียบ มันต้องถอด มันต้องบนเข้าเอาอันนี้ออก แล้วใส่เอาอันเล็กไว้ข้างล่าง ถอดไหม <laughs> ปั้มยันมืดค่ะตั้งแต่บ่าย 2ยัน2 ทุ่ม <laughs> นี่ค่ะ อันเก่าเราไม่รื้อนะคะ แผงพลาสติกเนาะ เพราะว่าเอาไว้บังช่วยบังลมข้างล่างด้วย นี่เดี๋ยววันนี้จะทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่าลมแรง แล้วก็เริ่มมียางมะม่วง เดี๋ยวมารับชมตอนเสร็จกันนะคะ กับโรงบอนเรา เขาจะมีหน้าต่างอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ ดูลมค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ เมื่อวานเกี่ยวข้าวในทุ่งนี้แล้ว อากาศหนาวมากเลยค่ะ จะได้ลอยกระทงกันแล้วนี่เดี๋ยวทำกระทงลอยที่สระนี้แหละ ให้ปลากิน นี่ค่ะพามาชมบรรยากาศนะ แล้วก็อัปเดตสวนบอนเราค่ะ หรือค่ะ หรือ ได้ของใหม่มาค่ะ ก็ใช้ได้ถาวรเนาะนานเพราะมันเป็นเหล็ก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ